เมื่อก่อนที่แบบว่าวัยรุ่นเนอะความรักก็ไม่ค่อยสมหวังตอนนี้ลงตัวแล้วเป็นทุกอย่างให้กันมีความสุขมาก น้ำผึ้ง ณัฐริกาแนะนำแฟนของน้ำผึ้งชื่อพี่เป้เป็นน้องชายของพี่ป๊อปอารียา แล้วก็เขาเป็นญาติกับเน็ตคนนี้ใช่อ่ะก็เลยขอเขาเลย ขอเขาเป็นแฟน
วางแผนอนาคต
ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไร เมื่อมันคนสองคนมันยังไม่พร้อมตรงกัน ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าด้วย
ตัดมดลูกไปแล้ว มีลูกไม่ได้แล้ว
เรียกว่าโปรยความรักหวานๆในโซเชียลมาระยะเวลาหนึ่ง ล่าสุดดาราสาวมากฝีมือ อย่างพิมพ์ พิมพ์พรรณ ชลายนคุปต์มาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องมูลูหน้าครู ซึ่งจัดขึ้นที่พารากอนซีนีเพล็กซ์สยามพารากอน ปรากฏว่าแฟนหนุ่มดีกรีคุณหมอ ก็เดินทางมาให้กำลังใจการแสดงของเธอในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้สาวพิมพ์ได้เปิดใจกับ Thai Suptar News ถึงความรักครั้งนี้ว่าเป็นความรักที่อยู่ลงตัว อยู่กันด้วยความเข้าใจ เป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักที่มีความสุขมาก รู้จักกันโดยการแนะนำจากเพื่อนนางเอกน้ำผึ้ง ณัฐริกา เมื่อเปิดใจคุยแล้วรู้ว่าศีลเสมอกัน ซื่อสัตย์เหมือนกัน ไม่ต้องมีเรื่องการหึงหวง จึงขอเป็นแฟน ที่สำคัญรักครั้งนี้เปลี่ยนแปลงตัวเธอได้หลายอย่าง แต่อะไรบ้างนั้นตามไปฟังด้วยกันเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาถามเรื่องความรักกับป้าพิมพ์ <laughs> มันก็เหมือนเดิม ตอนนี้ความรักก็เราเลือกความรักที่มั่นคงแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนที่แบบว่าวัยรุ่นเนอะความรักก็ไม่ค่อยสมหวังเนาะ แต่ว่าเนี่ยลงตัวแล้วทุกอย่างก็อยู่ด้วยความเข้าใจ ดูแลกันเป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรัก เป็นทุกอย่างให้กันค่ะมีความสุขมาก
เจอกันได้ยังไงก่อน
น้ำผึ้ง ณัฐริกาแนะนำเขาเป็นน้ำผึ้งแฟนของน้ำผึ้งชื่อพี่เป้ เป็นน้องชายของพี่ป๊อปอารียา แล้วก็เขาเป็นญาติกับเน็ต ซึ่งเน็ตแฟนพิมพ์เนี่ยเขาอยู่ที่อเมริกา ก็โตมาด้วยกันเป็นญาติกัน แล้วเน็ตมาเมืองไทยน้ำผึ้งก็เลยอยากให้นัดเจอ เพราะว่าเน็ตเป็นคนดี แค่นั้นเอง พิมก็แบบเกรงใจเพื่อนก็เลยไปเจอ ครั้งเดียว แล้วก็เขาก็กลับประเทศก็แบบนั่งทานซูชิแค่นั้นมื้อเดียว ก็เป็น เหมือนไปเป็นมารยาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็โทรคุยกันอะไรเงี้ยจะรู้สึกดี
เขารู้ไหมว่ามันเป็นการนัดเจอเพื่อแบบว่าออกเดท
เขาก็คงอยาก ทำความรู้จักอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้คาดหวัง
อืม
สุดท้ายก็เหมือนพอเขาทักมาคุยก็เหมือนเป็นเพื่อนกัน แล้วมีอะไรเราก็ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง
เขารู้ไหมว่าพิมเป็นดารา
เขารู้ค่ะ แต่เขาที่นู่นเขาไม่ได้ตื่นเต้นน่ะ เขาก็เป็นอาชีพหนึ่ง ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก ไม่ใช่ดาราบ้านเขาไง เขาก็จะไม่รู้จักอยู่แล้ว
อืม ตัดสินใจว่าเอ้ยเราลองคุยลองศึกษาแหละ
พิมรู้สึกว่าพิมไม่อยากมีแฟน แต่ว่าพอคุยกับเขาแล้วพิมรู้สึกสบายใจ มีเรื่องอะไรเนี่ยคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง มันก็เลยคนนี้ใช่อ่ะ ก็เลยขอเขาเลย ขอเขาเป็นแฟน
อ๋อเราขอเองเลย
เขาไม่ ขอเลยเหรอเราเป็นแฟนกันเพราะว่าเราคุยกันมาปีนึงแล้ว ก็ขอเขาเลย เพราะว่า เรารู้สึกดีแล้วเขาก็รู้สึกดี แล้วก็ไกลกันเราก็อยากให้เขามั่นใจ
คือไม่อยากเสียเวลา
ใช่เพราะว่าเราอยู่ไกลกันเราไม่เคยเจอกันนะ เจอครั้งเดียว แล้วก็หลังจากนั้นก็ปีกว่า ก็คุยแต่โทรศัพท์ ก็เขาเพิ่งมาไทยก็3 ปีแล้ว อยู่ด้วยกัน 3 4 4 5 ปีแล้วจิ
แสดงว่าคือ ตอนแรกหวั่นไหมคะว่าคุณรักแท้แพ้ระยะทาง
พิมพ์ไม่คิดว่าสมมุติถ้าแบบวันหนึ่งเขาจะมีใครเราคงไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องของศีลไม่เสมอเนาะ ก็ไม่เสียดายก็แค่ปล่อยให้เขาไปตามทางเขาไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าโชคดีที่พิมพ์เจอคนที่เขาซื่อสัตย์แล้วพิมพ์เองก็เป็น
อืม
type เดียวกับเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์
อืม
มันก็เลยมั่นคงไม่มานั่งจับผิดหรือหึงหวงอะไรเลย
วัยเดียวรู้ว่าเป็นรักต่างวัย
ห่างกับพิมพ์3 ปีเองค่ะเขาอายุมากกว่าแต่ว่านิสัยเราก็เหมือนแบบเราเป็นพี่คนโตเรารับผิดชอบเยอะกว่าเขา แต่ว่าในความมั่นคงทางอารมณ์เขาเยอะกว่าเราเขาจะใจเย็นเขาเป็นหมอ เราก็แบบวู่วามอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบคอยปรามอะไรเงี้ยได้
อืมเป็น
ดีคนละแบบ
หมอทางด้าน
ของเขาเป็นหมอฟันค่ะแต่ว่าครอบครัวเขาจะคุณพ่อเขาเป็นหมอ พี่เขยพี่สาวก็เป็นหมอหมดเลยเขาก็จะอยู่ครอบครัวที่มีวินัยโตมาแบบทุกอย่างปูทางมาให้แล้วผิดกับเราเราโตมาแบบเป็นคนดูแลครอบครัวทุกอย่างก็จะมีความเป็นผู้นำ
เราต้อง
แล้วก็อึดกว่าเขาใช่เขา strict เรื่องกินมากกว่าเรื่องสุขภาพซึ่งเรามันไม่ใช่สายเรามันแบบต้องหมูกระทะหรือว่า
เออ เออ
อะไรที่มันทำลายสุขภาพเราชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเป็นสาย
healthy โอ้ยจะขออะไรกินทีนะลำบาก แต่ด้วยความรักมันก็ปรับได้อะค่ะพอเรารักเขาเขารักเรามันก็ปรับมาตรงกลางได้ก็ไม่เป็นไรกับแค่อาหารที่เราบางอย่างที่เราชอบกินก็เลี่ยงไปก็ไม่เป็นไรกินอย่างอื่นก็ได้เขาจะไม่ดุเลยเขาจะแบบเหมือนจะร้องไห้อะเวลาพิมพ์กินช็อกโกแลตหรือว่ากินตั๊กแตนพอหันไปข้างหน้าเหมือนเขาจะร้องไห้ตลอดเวลา
อืม อืม
ก็เลยสงสารเขาไม่อยากเห็นเขาทุกข์ใจไงก็เลยไม่เป็นไรพิมจะใจเย็นมาอยู่กับเขาจะไม่ จะถ้าไม่ไหวพิมจะแบบระเบิดเลยงั้นจะเป็นคนแบบอารมณ์ร้ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเลย เพราะว่าเขาเย็นเราก็ซึมซับ
คือเราเจอหิมะ
เราเจอหิมะใจ หินภูเขาไฟอย่างเรามันก็
เออละลายเออ
ดับร้อนแล้ว <laughs> นั่นแหละ
เห็นในโซเชียลเหมือนประมาณแบบว่าเอ้ยเปิดแวบๆให้ เออ
เขาอยู่แถวนี้นะ เขาอยู่แถวนี้แต่ว่าเขาไม่ค่อยกล้าออกกล้องไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พิมพ์ตามไหมให้พิมพ์ตามไหม
คือในโซ คือเราเปิดเหมือนเปิดตัว
พิมว่ามันไม่มีอะไรต้องปิดเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบต้องแอบพ่อแม่ <laughs> เราก็มีแฟนปกติอะไรเงี้ยค่ะ
เออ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  แต่เห็นแอบหวานอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็แสดงออกเลยเรารักเขาแล้วก็หอมก็อะไรปกติแต่ว่าเขาจะเหมือนไม่ค่อยออกกล้อง
อืม
จะถ่ายลง IG ไม่ได้เลยนะ พิมพ์ไปโพสต์ปั๊บเขาให้ลบอะไรอย่างนั้นอ่ะเขาเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็คงเขินแหละไม่รู้เหมือนกัน
อืม เออ
ไม่ก็ต้องให้เขาสกรีนก่อนเขาจะเอาภาพไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องขอก่อน
อืม ต่างวงการต่างขอห บอกว่าอันนี้ทำได้อันนี้ไม่ทำหรือว่าอย่างแต่งตรงแต่งตัวอย่างนี้เขามี
เมื่อก่อนค่ะ เมื่อก่อนเวลารับบทที่มันมี love scene อย่างเงี้ย สมัยก่อนจะมีแบบกอดบ้าง หอมบ้างอะไรเงี้ย เขาจะกังวล ก็อธิบายเขาฟังว่างานเรามันการแสดง มันไม่ใช่แบบต้องเล่นถึงพริกถึงขิงอะไรขนาดนั้น ก็อธิบายเขาฟังแล้วเราก็บอกเขาเลยว่าเราไม่อยากให้การทำงานของเรามันโดนรบกวน ไม่อยากให้มีอารมณ์ที่แบบกังวลอะไรอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อใจเรา เรารับงานเราก็โตแล้วเรารู้ว่าเราควรจะเล่นระดับไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอเราพูดคุยกับเขา เขาก็เลยแบบสบายใจขึ้น เขาก็ไม่เคยถามอีก
หรือวางแผนอนาคต
พิมพ์คุยตลอด แต่ว่าเขาอาจจะไม่พร้อมหรืออะไรเราบางอย่างอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไร เมื่อมันคนสองคนมันยังไม่พร้อมตรงกัน ก็ไม่เป็นไร ถึงวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้วนะ อาจจะต้องหาทางที่เราแบบตรงกลางอะค่ะ ต้องคุยจริงจัง ตอนนี้พิมก็ยังชิลอยู่ ไม่ซีเรียส
มองหรือเล็งไปถึงในเรื่องของการฝากไข่อะไรไว้ก่อนไหมคะเพราะว่าด้วย
ตัดมดลูกไปแล้ว ตัดไปแล้ว เพราะว่าเหมือนเป็นซีสต์ในมดลูก ก็เลยตัดไปเลย ก็มีลูกไม่ได้แล้ว แล้วก็สบายตัวพิมเป็นผู้ชาย
อืม อ๋อ
ตอนนี้เป็นผู้ชาย
อืม
<laughs> ไม่มีมดลูกแล้ว
แอบเสียดายไหมเพราะผู้หญิงอะก็อยากเป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
มากๆ เพราะว่า เราเกิดมาเนี่ยเรารู้สึกว่า
ค่ะในช่วงนี้นะคะขอนะคะที่โรง
เรา born to be เป็นแม่
ภาพยนตร์ด้านบนได้เลยนะคะ ตอนนี้ย้ำว่าหนังของเราฉายแล้วนะคะ 2 ทุ่มมาแล้วค่ะ
แต่ในเมื่ อเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เขาก็โอเคไหมกับตรงนี้ถ้าเขาไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ย
บริเวณชั้น 6 นะคะเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะที่มีบัตรนะคะสามารถตรวจสอบหมายเลขโรง
เขาไม่อยากมีใช่แต่พิมอยากมี
หมายเลขที่นั่งได้เลยเดี๋ยวเชิญชมภาพยนตร์นะคะของเราได้เลยค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเราไม่บังคับอยู่แล้วถ้าเรามีความรักมันก็ happy แล้วอะค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้มีลูกภาระมันเยอะ เขาก็นั่งคิดค่าใช้จ่ายนะว่า ลูกคนนึงต้องใช้เงินเท่าไหร่โหเป็น10 ล้านนะในการส่งเด็กเรียนอะค่าเทอมมันแพง
อืม
ก็เลยเก็บไว้เที่ยวดีกว่า2 คน